สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาใส่ปุ๋ยบำรุงต้นพริกนะคะ เรามาบำรุงกันอีกแล้วนะ วันนี้ต่ายเดินมาชมสวนนะคะ มาตรวจสอบความเป็นไปต่ายก็เจอว่าต้นพริกของต่ายเนี่ยมีปัญหานะคะ ก็คือดินเนี่ยเขาลดลงแล้ว แล้วก็มองเห็นรากลอยแบบนี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ รากเขาลอยแล้วนะคะ ก็คือดินมันยุบลงไปด้วยแหละนะ แล้วก็รากเนี่ยก็จะโผล่ออกมาให้เราเห็นชัดเจนนี่เหมือนต้นนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอรากลอยแบบนี้เนี่ยเขาจะสามารถรับกับปัญหาต่างๆได้ไวมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องรีบเอาดินมากลบนะ แต่ทีนี้การที่จะเอาดินมากลบหรือว่ามาเติมในกระถางเนี่ยเราก็จะไม่ได้เติมดินอย่างเดียว หรือเติมปุ๋ยอย่างเดียวนะคะ วันนี้ต่ายจะชวนเพื่อนๆเนี่ยมาทำปุ๋ยอินทรีย์อย่างง่ายๆกันนะคะ ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์นี้ไม่ได้ใช้แค่เฉพาะต้นพริกนะคะ สามารถใช้กับพืชผักทุกชนิดได้เลย แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นการนำวัสดุเหลือใช้นะคะ ก็คือเศษผักเศษเปลือกอาหารที่เราทำอาหารในครัว เอามาใช้ประโยชน์นะคะ ให้กับต้นพริกที่ปลูกอยู่ในกระถางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยนะคะ เอาเดี๋ยวต่ายขอถ่ายให้ดูก่อนว่าต้นพริกนะคะ มีพัฒนาการอย่างไรบ้างนี่นะคะ ใบเขาแตกดีค่ะทุกคนเจริญเติบโตดีนี่ก็แตกกิ่งก้านมาแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย ขออภัยจริงๆต้องขอสารภาพเลยว่าต้นพริกชุดนี้ตายลืมเด็ดยอดนะคะ คือต้นเขาโตมามากแล้วนะคะ แล้วเราอ่ะลืมเด็ดยอดนะ ถามว่ามาเด็ดตอนนี้ทันไหมก็ยังทันนะคะทุกคน ต่ายก็กะว่าต่ายจะเด็ดยอดไปเลย หลังจากใส่ปุ๋ยบำรุงต่ายจะเด็ดยอดไปเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต่ายจะมาทำปุ๋ยแล้วก็ทำ เอ่อปุ๋ยอินทรีย์ที่เราจะมามาบำรุงต้นพริกในที่เราปลูกในกระถางวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ เตรียมพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ในตะกร้านี้เป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นเศษผักเศษอาหารที่เหลือๆจากในครัวนะคะ ที่ต่ายเก็บไว้นะ เราจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ และสำหรับตัวที่อยู่บน นี่บนกระสอบสีขาวนี้เป็นปุ๋ยหมักขี้วัวที่ต่ายนำมาผึ่งแดดผึ่งลมค่ะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นกะละมังเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน เราจะมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะทำปุ๋ยแบบง่ายๆนะ เอาละค่ะ เราก็เทเศษเปลือกผลไม้ ที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆ เทลงไปเลย พอเราเทเศษผักเศษเปลือกผลไม้ไปแบบนี้แล้วนะคะ ต่ายก็จะตักตัวปุ๋ย นี่นะคะ ปุ๋ยที่เราทำในตะกร้าในเข่งนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้ นี่ค่ะ คลุกเคล้าเลย ถ้าเพื่อนๆมีตัวดินที่ปรุงแล้วนะคะ ก็สามารถใส่ดินที่เราปรุงแล้วไปด้วยได้เลยค่ะ จะเน้นปุ๋ยสักนิดนึงนะคะ เป็นการบำรุงไปหน่อย อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวตัวเศษผักเศษเปลือกผลไม้ ในกระบะสีฟ้านี้ต่ายจะทำอีกกะละมังหนึ่งนะคะ อันนี้มาสาธิตให้แบบให้กับเพื่อนๆได้ชมก่อนเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเศษผักเศษเปลือกผลไม้เราก็จะให้เขาย่อยอยู่ในกระถางเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินค่ะ มาผสมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะใส่แค่ปุ๋ยแล้วก็เศษผักเศษเปลือกผลไม้นะ เราต้องใส่ดินด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวต่ายไปหยิบดินก่อนนะ นี่ค่ะ เป็นดินที่ผ่านการปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่ไปด้วย เราก็กะกะเอาเนาะ อุ้ย <laughs> ขออภัยค่ะ หกเลย นี่ค่ะ เราจะไม่ได้ว่าใส่เฉพาะตัวเศษผักเศษเปลือกผลไม้อย่างเดียวนะ เราก็จะใส่ดิน ใส่ปุ๋ยคอก ลงไปด้วย ปุ๋ยคอกเนี่ยก็ต้องเป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ แล้ววันนี้ต่ายไม่ได้ใช้ปุ๋ยคอก ต่ายใช้ปุ๋ยที่หมักเองนะคะ ก็คือปุ๋ยจากใบไม้แห้งที่ทำในตะกร้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนแบบนี้เราก็นำไปใช้งานได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเอาดินพวกนี้นะคะ เอาอินทรีย์วัตถุเหล่านี้ไปเติมในกระถางต้นพริกของเราได้เลยค่ะ เจอปัญหารากลอยแล้วนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะ เราจะต้องรีบจัดการนะคะทุกคน เอาละค่ะนี่นะคะ มาที่กระถางต้นพริกของเรา เดี๋ยวต่ายก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ตักดินที่เราเตรียมนะคะ ใส่ลงไปเลย ยกมาทั้งกะละมังเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอ
ใส่ไปเลย
รายนามผู้
อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะคะ พอดีว่าเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศพอดีเลย
สงฆ์น้อย
นี่
วันที่ ยี่สิบห้า
เติมไปได้เลยนะคะ เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้นะคะที่มีปัญหารากลอย เติมลงไปได้เลย เศษผักเศษเปลือกผลไม้ไม่ต้องทิ้งเลยค่ะทุกคน กระถางนี้นะคะที่มีปัญหารากลอยนะคะ เราก็จะเติมลงไปเยอะหน่อย หมดแล้วนะคะ เตรียมมาแบบพอดีเลยนะคะ เกือบจะไม่พอด้วยซ้ำเนาะนี่ เพื่อนๆเอาวิธีนี้นะคะไปใช้กับกระถางต้นพืชอื่นๆได้เลยนะคะ ไม่ใช่เอามาใช้เฉพาะต้นพริกนะ สามารถใช้กับต้นบวบถั่วฝักยาว มะกรูด มะนาวได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้กับไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเติมดินลงไปแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการราดรดต้นพืชต้นผักนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่ายก็ต้องขอตัวไปราดรดต้นพืชต้นผักก่อนนะคะทุกคน รดด้วยน้ำเปล่าหรือว่าจะรดด้วยน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์ที่เรามีก็ได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หนึ่งร้อยบาท คุณแม่คำสอนยืนยาว